อ้าย ฮอดฤดูหน่อไม้อีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายว่าพี้นะ เดี๋ยวนับให้เบิ่ง หนึ่ง สอง แนะ อันนี้แพ็คคู่เลย สาม สี่ นี่อีก นี่อีก อันนี้ก็แม่นเด้นี่นะ พี่ เต็มเลย โอ้ย มาเด้อ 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 แกงหน่อไม้แซ่บๆนำกัน โอ้ย อยู่ในนี่ก็ยังมี โอ้ย อยู่พุ่นก็แม่น หลายแท้ เป็นสิบเลย ซุมนี่นะ ออนซอนเด้ ป๊าด ซุมนี่แฮงคักพี้นะ แบบกำลัง อึดอึด นี่ นี่ก็แม่น อันนี้ยังน้อยอยู่ เฮาบ่เอา เด้ โอ้โห งามคัก นี่ นั่นหักไว้ หักได้บ่ เออ สวย นี่ ป๊าด เต็มเลย หักเลย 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 นี่ นี่อีก
ตัวนั้นเด้
บ่อึดบ่อยาก คันฮอดฤดูมันเด้ ทางในนี่ยังน้อยๆอยู่นี่ <laughs> ป๊าด เป็นซาวพุ้น หลัก เนี่ย เป็นซาวเลย เต็ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หลายเด้อ หลายว่ะ เนี่ย พอแล้วแหละเนาะ
อันนั้นมา ใบยานาง แล้วเฮาก็ไปซอกเลาะขออันยอด
หมากบวบมาหยังเนาะ ป๊าด ผลงาน ต่อแฮงกินพี่น้องเอ้ย กินบ่ร้อนแท้บัดเนี่ย ป๊าด หน่อขาวๆงามๆเลย จับมาโชว์เบิ่งดูสาว แกง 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 มาเด้อ มาเด้อ มากินแกงหน่อนำกันนะ